ครับมารวยกับเอาแล้ว เออแอบเอาเอาโอ้ เออเออเออ โอ้ โอ้ดีค่าก่อนดีค่าพี่ไบเบิลก่อนเร็ว โอ้เอาเอาดมดมเอา เออ พี่ไบเบิลจะได้เท่าไหร่เนี่ย อ่าอาจารย์เอกได้สามล้านกว่าแล้วนะ อ้าวเก่งสามล้านกว่าวิวแล้ว เอาพี่เบิลน้องดิ <laughs> เออ เออ สู้สู้อาจารย์เอกได้ไหม <laughs> อาจารย์เอกได้สามล้านกว่าวิวแล้วเล่นกับมารวย โอ้ เออ เอาเอามันเลยทีเดียว เออเอาเอาไปใส่อีก อะดมก็ดม เออเอาเอาโอ้ ย เออ เออเอาเอาเล่นต่อเอา เอา เออเอา เออ เอออย่ากัดพี่ก้าเด้อ เออเอาโดมเออ เออ ครับมาด้วยครับโอ้ โอ้เอาเราเล่นสู้อาจารย์เอกได้ไหม อาจารย์เอกได้สามล้านกว่าวิวแล้ว เออน้องไอเบิร์ดได้เท่าไหร่เนี่ยเอาสักสิบล้านดีกว่าเนาะ เออมากับอาจารย์เอกได้สามล้านกว่าวิวเอาลองดู เออเอาเอาเอา เออเอาไปแล้ว